สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับบิ่มในช่องมามีบ้านหน้าสะใภ้ตุรกีค่ะ วันนี้นะคะบิ่มก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับความเชื่อนะคะ แล้วก็เรื่องของลางดีลางร้ายนะคะ ในประเทศตุรกีนะคะ จะเหมือนหรือว่าแตกต่างจากประเทศไทยเรายังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ประเทศตุรกีเนี่ยก็มีหลายชนเผ่ามากๆนะคะในหนึ่งประเทศในประเทศนี้นะคะ แต่ละภูมิภาคนะคะ แต่ละภาคแต่ละส่วนแต่ละเขตเมืองนะคะ มันก็จะมีแบบความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปนะคะ วันนี้บิ่มจะมาเล่าถึงภาพรวมนะคะในประเทศนี้นะว่าภาพรวมที่คนส่วนใหญ่ที่เขามีความเชื่อกันนะคะ ก็มีบางความเชื่อนะคะที่บิ่มได้เจอกับตัวเองนะคะ ซึ่งความเชื่อเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่คนตุรกีนะคะเขายึดถือเขาปฏิบัติกันมานะคะ ในเรื่องราวต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้บิ่มได้รวบรวมมาค่อนข้างเยอะมากนะคะ ทุกคนก็คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ รวบรวมมาทั้งหมด 17 ข้อด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ข้อ1นะคะจะเป็นความเชื่อที่นิยมกันที่สุดเลยนะคะ จะเป็นความเชื่อหลักๆเลยเนาะของคนตุรกีทั่วทุกพื้นเมืองในประเทศเลยนะคะ ก็จะเชื่อในเรื่องของนาซาร์บอนจุกนะคะ จะเป็นความเชื่อที่นิยมกันที่สุดในตุรกีนะคะ แพร่หลายในประเทศเลยนะคะ ทั่วทุกพื้นที่จะมีความเชื่อในเรื่องตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะก็ไม่ใช่เฉพาะประเทศตุรกีนะคะ ประชาชนในแถบเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ เขาก็จะมีความเชื่อก็นับถือนาซาร์บอนจุกตัวนี้นะคะ ลักษณะนะคะก็จะเป็นรูปกลมๆแป้นนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงิน มีสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ เป็นรูปร่างคล้ายๆกับดวงตานะคะ คนทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะรู้จักกันในนามของในตาปีศาจนะคะ คือถ้าแปลเป็นไทยเนาะ ภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเป็น evil eye นะคะ ซึ่งมันจะค่อนข้างแบบพอแปลออกมามันแอบน่ากลัวเหมือนกันนะเวอร์ชั่นของไทยกับภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าในภาษาตุรกีนะคะ เขาจะแปลอีกหนึ่งความหมายนะคะ ก็จะเป็นดวงตาเทพเจ้านะคะ หรือว่าดวงตาแห่งความเมตตานั่นเองนะคะ อาจจะเป็นเหมือนเครื่องรางป้องกันตัวนะคะ เหมือนจะไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเนี่ยเข้ามาใกล้เรานะคะ แทบจะทุกบ้านนะคะ บิมว่าทุกบ้านนะคะจะมีเพื่อที่จะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ป้องกันความชั่วร้ายนะคะ สิ่งไม่ดีเนี่ยจะได้ไม่มาใกล้เรานะคะ ถ้าใครเคยมาประเทศตุรกีนะคะ น่าจะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ ก็คือดวงตาเทพเจ้าเนี่ยน่าจะเคยเห็นแน่นอนเนาะ จะเป็นเหมือนส่วนใหญ่ก็จะขายในรูปแบบของที่ระลึกนะคะ ก็แทบทุกบ้านเนี่ยเขาจะมีติดบ้านไว้นะคะ หรือว่าจะสามารถพกติดตัวได้นะคะ ในรูปแบบของพวกกำไลนะคะสร้อยคอ สร้อยข้อมือแบบนี้ หรือว่าแหวนนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเครื่องประดับพกติดตัวนะคะ เป็นเหมือนเครื่องรางเนาะ ไม่ให้สิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีเนี่ยเข้ามาหาเรานะคะ สำหรับใครที่มาเที่ยวตุรกีนะคะ บิ่มอยากจะแนะนำเลยเนาะ มันเป็นสัญลักษณ์ที่ เป็นเอกลักษณ์ของประเทศตุรกีเลยนะคะ ถ้าเราเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ นั่นก็คือเราได้มาประเทศตุรกีแล้วนะคะ ก็พกติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคะ เหมือนเป็นอีกหนึ่งความเชื่อของคนตุรกีนะคะ ซึ่งชาวตุรกีเขาเชื่อกันมากๆนะคะ ว่าสัญลักษณ์ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ที่แบบป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามาหาตัวเองนะคะ ข้อที่2นะคะบิ่มรู้สึกว่าความเชื่อเนี้ยจะคล้ายๆกับประเทศไทยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ กระจกนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆกระจกแตกเนี่ยค่ะ คนตุรกีเขาจะมีความเชื่อว่าจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ อันนี้มีความเชื่อคล้ายๆกับเรานะคะ อย่างเช่นพวกอยู่ดีๆแล้วแบบรูปภาพตกกระจกแตกอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีความเชื่อเหมือนกันว่า จะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยจะเกิดขึ้นกับเรานะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่3ก็คือการยื่นมีดให้คนอื่นนะคะบิ่มก็ได้เจอวัฒนธรรมตรงนี้นะคะ ก็คือเวลาที่ทำกับข้าวกับแม่ย่านะคะ คือแม่ย่าแบบว่าส่งมีดให้หน่อยอย่างเงี้ย ช่วงแรกที่บิ่มไม่รู้นะคะบิ่มก็ยื่นมีดให้แม่ย่า ซึ่งแม่ย่าบอกว่าคนตุรกีเขาจะไม่ จับมีดจากคนอื่นนะคะ จะไม่รับมีดจากคนอื่น ก็จะให้เราวางลงพื้นก่อนนะคะ แล้วก็เขาถึงจะจับมีดนะคะ นี่ก็จะเป็นความเชื่อของเขานะคะ ก็คือจะไม่รับมีดจากคนอื่นโดยตรงนะคะ เราต้องวางมีดก่อน แล้วถึงจะจับมีดเองนะคะ ก็นี่จะเป็นอีกหนึ่งความเชื่อนะคะ ที่ตัวบิ่มก็เจอนะคะ แล้วก็ยังปฏิบัติอยู่นะคะ ซึ่งมันไม่ใช่ความเชื่อที่เราเติบโตมานะคะ แต่ว่าพอมาอยู่ที่ตุรกีแล้วเนี่ย บิ่มก็ต้องเหมือนทำตามความเชื่อของเขานะคะ เพราะว่าก็เหมือนเป็นการเคารพวัฒนธรรม แล้วก็ความเชื่อของคนตุรกีนั่นเองนะคะ ข้อต่อมานะคะ นั่นก็คือข้อที่4 อันนี้บิ่มเห็นแม่ย่าทำบ่อยมากนะคะ บิ่มก็จะค่อนข้างใช้ชีวิตอยู่กับแม่ย่านะคะ ชาวตุรกี คนตุรกีที่บิ่มใช้ชีวิตอยู่บ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นแม่ย่านะคะ ไปไหนมาไหนก็จะชอบไปด้วยกันนะคะ เวลาที่คนตุรกีนะคะ เขาพูดถึงเรื่องความสุขหรือว่าเรื่องโชคดีนะคะ จริงๆแล้วส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยพูดในเรื่องของโชคดีหรือว่าเรื่องความสุขเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเหมือนเขารู้สึกว่าจะมีสิ่งที่แบบ ไม่ดีหรือว่าสิ่งชั่วร้ายเนี่ยคอยที่จะ มาฟังเราอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไม่ค่อยพูด แต่ถ้าเราจำเป็นต้องได้พูดหรือว่าเล่าให้คนอื่นฟังนะคะ ก็เขาก็จะนิยมใช้มือขวานะคะ จับติ่งหูค่ะ <laughs> ก็ดึงหูตัวเองนะคะ แล้วก็เอามือนะคะ เคาะพื้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นไม้นะคะ เคาะ 2-3 ครั้งนะคะ เคาะไม้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะพูดคำว่ามาชาละเพื่อเป็นการขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณอัลเลาะห์นะคะ ที่ประทานสิ่งดีๆมาให้เรื่องของโชคดี โชคลาภอะไรแบบนี้นะคะ เรื่องดีๆมาให้เราอย่างนี้ค่ะ เขาก็จะพูดเหมือนแบบมาชาละ แล้วก็การเคาะนะคะ การเคาะไม้เนี่ย เขาจะมีความเชื่อว่า เคาะไม่ให้สิ่งชั่วร้ายได้ยินที่เราพูดนะคะ ได้ยินความดีหรือว่าโชคดีที่เราพูดไปนะคะ เป็นเหมือนขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปด้วยนะคะ ก็คือเคาะอย่างนี้เหมือนขับไล่สิ่งไม่ดีออกไปประมาณนี้นะคะ ข้อต่อมานะคะ ข้อที่5เนี่ยก็จะเป็นความเชื่อในเรื่องของการดื่มกาแฟค่ะ ก็คือกาแฟตุรกี เพื่อนๆน่าจะพอได้ยินนะคะว่าตุรกีเนี่ยเขาจะมี กาแฟที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลยนะคะ แล้วก็จะมีประวัติค่อนข้างยาวนานเลย ถ้าใครแบบสนใจประวัติศาสตร์นะก็ลองศึกษาประวัติศาสตร์ของกาแฟตุรกีได้เนาะ ก็จะเป็นกาแฟที่ค่อนข้างเก่าแก่นะคะ แล้วชาวตุรกีนะคะเขาก็มีความเชื่อเหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่าเราได้ดื่มกาแฟตุรกีกับใครนะคะ ก็จะเป็นเหมือนการผูกมิตรภาพนะคะ ผูกมิตรภาพ ก็จะเป็นเหมือนการผูกมิตรภาพนะคะ กับผู้นั้นเนาะ กับเพื่อนคนนั้นนะคะ แล้วมิตรภาพเนี่ยก็จะยืนยาวเลยเนาะ จะยาวนานไปกว่า 40 ปีเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นความเชื่อของเขานะคะ ก็ถ้าได้มาแบบว่าดื่มกาแฟตุรกีด้วยกันแบบนี้นะคะ นั่นก็คือเราเป็นเพื่อนกันละ ก็จะมีมิตรภาพแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งความเชื่อที่คนตุรกีคนโบราณมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้ยังทำอยู่นะคะ นั่นก็คือเรื่องของการทำนายชะตา ทำนายอนาคตนะคะ ด้วยการดื่มกาแฟตุรกี ก็คือจะมีการ ใช้กากกาแฟค่ะ พอเราดื่มกาแฟเสร็จนะคะ จะคว่ำถ้วยกาแฟนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาดูลวดลายของกาแฟนะคะ ว่าเป็นยังไง แล้วก็สามารถใช้ทำนายโชคชะตาได้นะคะ ที่ 6 นะคะ ข้อนี้ก็จะเป็นเรื่องของการค้าขายนะคะ ประเทศตุรกีเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะเป็นที่รู้จักกันในนามของประเทศแห่งการค้านะคะ แล้วก็จะมีพ่อค้าค่อนข้างเยอะนะคะ พ่อค้าแม่ค้าแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีวัฒนธรรมความเชื่อเรื่องรางต่างๆนะคะ เหมือนกันเนาะ ก็ ส่วนใหญ่นะคะ ตั้งแต่ที่บิ่มมาตุรกีช่วงแรกๆนะคะ ก็จะได้ไปช่วยงานสามีที่ร้านค้าบ่อยๆนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่จะเห็นพ่อปู่ทำนะคะ สามีบิ่มก็จะไม่ค่อยเห็นนะคะ เขาจะมีความเชื่อในเรื่องของ ลูกค้าคนแรกมากๆนะคะ การค้าขายครั้งแรกของวันนะคะ คนแรกที่เป็นลูกค้าเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับลูกค้าคนแรกมากๆนะคะ ซึ่งเจ้าของร้านนะคะ ก็จะปฏิบัติต่อลูกค้าแบบดีเป็นพิเศษเลยนะคะ คนแรกเนาะ แล้วก็พอค้าขายได้นะคะ การค้าขายครั้งแรก พอค้าขายได้แล้วนะคะ การรับเงินจากลูกค้านะคะ พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่นะคะ จะรับเงินจากลูกค้าแล้วก็จะเอาเงินเนี่ยลงวางตรงพื้นดินนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนความเชื่อของเขานะคะ ว่าพอเราเอาลงพื้นดินเนี่ย มันจะเหมือนเอาเงินนะคะ ไปปลูกเป็นเมล็ดพันธุ์ขยายพันธุ์ เงินไหลมาเทมานะคะ แบบว่าค้าขายก็จะรุ่งเรืองจะได้เงินเยอะแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าค้าขายได้เป็นธนบัตรนะคะ เขาก็จะเอาเงินนะคะ มาปัดแก้มสองข้างนะคะ แบบเอาแบงค์นะคะ มาปัดแก้มสองข้าง แล้วก็เหมือนเป็นความเชื่อนะคะ แล้วก็เป็นการขอบคุณพระเจ้าด้วยนะคะ ให้แบบ ค้าขายดีนะคะ ทั้งวันเลย ที่7นะคะจะเป็นความเชื่อเรื่องของฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาจะมีความเชื่อส่วนใหญ่ก็ยังมีความเชื่อแบบนี้อยู่นะคะเวลาที่รับเงินจากลูกค้านะคะเขาจะใช้มือขวาในการรับเงินกันนะคะเพราะว่าเขามีความเชื่อว่าฝั่งขวามือเนี่ยเป็นฝั่งที่ให้โชคลาภนะคะให้โชคดีแต่ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นตรงกันข้ามนะคะแล้วก็ยังมีอีกนะคะก็คือเขามีความเชื่อว่าการเริ่มต้นวันการที่เราก้าวออกมาจากเตียงนะคะเขาก็จะใช้เท้าขวานะคะก้าวลงเหยียบพื้นก่อนนะคะก็วันนั้นก็จะเป็นวันที่แบบโชคดีนะคะการล้างมือเหมือนกันนะคะต้องล้างมือขวาก่อน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะการก้าวเท้าเข้าที่ทำงานนะคะหรือว่า เข้าโรงเรียนเข้าร้านค้านะคะ ถ้าอยากจะให้แบบเกิดโชคดีกับเราวันนั้นก็จะเป็นวันดีๆแบบนี้นะคะเขาก็จะนิยมแบบว่าก้าวเท้าขวานะคะเข้าห้องทำงานก่อนหรือว่าเข้าที่ทำงานก่อนนะคะ ข้อที่8นะคะก็จะเป็นเรื่องความเชื่อของตากระตุกนะคะทุกคนอันนี้ก็จะมีเหมือนความเชื่อคล้ายๆกับไทยเลยนะคะคนตุรกีก็มีเหมือนกันนะคะเขามีความเชื่อว่าถ้าตาขวากระตุกนะคะขวา บ้านเราจะเป็นขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหมคะแต่ว่าที่ตุรกีนะคะฝั่งขวาจะเป็นโชคดีนะคะเพราะว่าเขามีความเชื่อว่าถ้าเป็นฝั่งขวาเนาะก็จะได้รับโชคลาภนะคะซึ่งตรงกันข้ามเนาะถ้าตาซ้ายเรากระตุกนะคะก็เราก็อาจจะได้รับข่าวร้ายหรือว่าโชคร้ายก็จะมาหาเรานะคะพอบิ่มมาอยู่ตุรกีบิ่มก็สับสนแล้วว่าเอ้ยตกลงตากระตุกข้างไหนดีหรือว่าข้างไหนร้ายนะคะเพราะว่าความเชื่อมันตรงกันข้ามนะคะแล้วก็หูแว่วนะคะถ้าหูแว่วฝั่งขวาเราจะได้ยินเราจะมีเรื่องดีๆนะคะหรือว่ามีคนพูดถึงเราในเรื่องดีๆนะคะเขาก็มีความเชื่อแบบนี้เนาะหรือว่าถ้าเราหูแว่วฝั่งซ้ายอันนี้ก็จะมีคนแบบว่านินทาเราพูดจาไม่ดีให้เราแล้วนะคะ ข้อที่9นะคะอันนี้เหมือนที่ไทยเลยค่ะเพื่อนๆก็คืออาการคันมือนะคะแบบคันไม้คันมือเนาะแต่ว่าที่ตุรกีนะคะเขาจะมีความเชื่อว่าถ้าเราคันฝ่ามือ ฝั่งขวานะคะก็จะเหมือนแบบเรากำลังจะได้รับทรัพย์นะคะแบบว่าโชคดีจะได้รับเงินนะคะคือเงินจะเข้ามาหาเรานะคะแต่ว่าถ้าคันมือฝั่งซ้ายนะคะก็จะเหมือนเราจะได้เสียทรัพย์นะคะเสียเงินก้อนโตอะไรแบบนี้นะคะก็จะมีความเชื่อที่คล้ายๆกับประเทศไทยเราเลยเนาะ ข้อที่10นะคะอันนี้บิ่มเคยเล่าไปแล้วเนาะในคลิปก่อนๆเลยนะคะถ้าใครตามบิ่มมาน่าจะพอได้ยินความเชื่อตรงนี้นะคะก็มีพิธีกรรมหนึ่งนะคะซึ่งเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเนี่ยเขาจะเหยียบเท้ากันนะคะซึ่งฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยจะพยายามเหยียบเท้าผู้ชายให้ได้นะคะซึ่งแน่นอนผู้ชายเขาก็ไม่ไฟไม่สู้กับเราหรอกนะคะก็ปล่อยให้ผู้หญิงเหยียบไปนะคะซึ่งเขามีความเชื่อว่าถ้าผู้หญิงเหยียบเท้าผู้ชายนะคะก็ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นเจ้าบ้านเนาะจะเป็นคนดูแลทุกอย่างซึ่งฝ่ายชายเนี่ยก็จะเป็นคนที่ แค่รับฟังเนาะจะไม่มีสิทธิ์ไม่มีอะไรอยู่ในบ้านนะคะผู้หญิงเนี่ยจะเป็นคุมจะเป็นแม่บ้านนั่นเองนะจะเป็นเจ้าบ้านนะคะง่ายๆก็คือเจ้าสาวเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีอำนาจเหนือสุดในบ้านนะคะมีอีกประเพณีหนึ่งนะคะซึ่งบิ่มก็เคยเล่าไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะก็คือเรื่องของการเขียนชื่อเพื่อนของเจ้าสาวนะคะเพื่อนสาวๆเนี่ยแหละค่ะใครที่แบบอยากจะมาเสี่ยงดวงว่าเราอาจจะเป็นเจ้าสาวรายต่อไปไหมนะคะก็คนตุรกีเขาจะมาเขียนชื่อตัวเองใต้รองเท้าของเจ้าสาวกันนะคะก็จะเป็นอีกวัฒนธรรมที่แบบ น่ารักน่ารักนะคะเป็นความเชื่อของชาวตุรกีนะคะ มาดูอีกหนึ่งความเชื่อนะคะซึ่งบิ่มผ่านมาแล้วเนาะก็จะเป็นความเชื่อของเรื่องการตั้งครรภ์นะคะการมีทารกการมีลูกเนาะพ่อปู่แม่ย่าเนี่ยถึงจะไม่แบบว่าเคร่งศาสนามากนะคะแต่ว่าวัฒนธรรมความเชื่อเนี่ยบางอย่างเขาก็ยังทำอยู่นะคะซึ่งแม่ย่าบิ่มนะคะก็ค่อนข้างจะแบบอนุรักษ์ความเชื่อเหล่านี้อยู่เหมือนกันนะคะพ่อบิ่มมีลูกเนาะมันก็จะมีความเชื่อหลายๆอย่างที่แม่ย่ามาเล่าให้ฟังถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยกินไข่ไก่นะคะกินไข่ระหว่างที่เรามีครรภ์อยู่เนี่ยลูกออกมาจะค่อนข้างดื้อนะคะนี่ก็จะเป็นความเชื่อของคนตุรกีนะคะซึ่งคนตุรกีเขามีความเชื่อว่าถ้าเด็กดื้อเด็กที่แบบกล้าแสดงออกอะไรแบบนี้นะคะจะค่อนข้างเป็นเด็กฉลาดนะคะกลลวงให้แม่ตั้งครรภ์กินไข่อะไรประมาณนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนความเชื่อของเขานะคะก็จะมีความเชื่อว่าถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยชอบกินของหวานนะคะ แสดงว่าอาจจะได้ลูกชายนะคะเขามีความเชื่อว่าถ้าอยากกินของหวานเนี่ยจะได้ลูกชายถ้าเกิดว่าอยากกินของที่แบบเปรี้ยวๆนะคะแบบ เปรี้ยวๆเนี่ย จะได้ลูกสาวนะคะนี่ก็จะเป็นความเชื่อของคนตุรกีแต่ว่าจะมีอีกหนึ่งความเชื่อนะคะนั่นก็คือระหว่างที่เราตั้งครรภ์เนี่ยแล้วเราอยากกินอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะแต่เราไม่ได้กินอะความเชื่อว่าพอลูกเกิดมาเนี่ยจะมีปานเป็นสิ่งที่เราไม่ได้กินนะ <laughs> อันนี้แบบก็แปลกๆดีนะคะก็จะมีปานติดตัวเด็กนะคะแบบปานดำปานขาวอะไรเราก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าจะเป็นรูปร่างเกี่ยวกับสิ่งที่เราอยากกินในระหว่างตั้งครรภ์แล้วเราไม่ได้กินนะคะ ข้อ 12 นะคะเป็นอีกหนึ่งความเชื่อเลยที่ยังปฏิบัติกันอยู่นะคะแล้วบิ่มเชื่อว่าสะใภ้ตุรกีหลายๆท่านนะคะก็น่าจะเจอเหมือนกันเนาะบิ่มก็เจอเหมือนกันนะคะนั่นก็คือ ตอนที่คลอดลูกออกมานะคะที่เนี่ยเขาจะค่อนข้างความเชื่อว่าถ้าคลอดออกมาแล้วก่อน 40 วันเนี่ยค่ะ จะไม่ให้ใครมาเยี่ยมเลยก็คือจะเก็บตัวนะคะจะให้แม่กับลูกเนี่ยเก็บตัวห้ามให้ใครมาเห็นเลยนะคะแล้วก็ในยุคสมัยนี้นะคะเขาก็จะไม่ให้ถ่ายรูปกันไม่ให้ถ่ายรูปลงโซเชียลไม่ให้คนอื่นเห็นนะคะก่อน 40 วันนะคะคือเก็บตัวเลยห้ามเผยแพร่รูปภาพของลูกนะคะตอนนี้ก็ยังมีความเชื่อแบบนี้อยู่นะคะซึ่งครอบครัวของบิ่มนะคะก็มีความเชื่อแบบนี้เหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่ได้แบบว่าเคร่งมากนะคะแค่แบบเล่าให้ฟังแต่ก็ไม่ได้แบบว่า ต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้นะคะซึ่งตัวบิ่มก็ฟังเนาะมันก็น่าจะมีเหตุและผลของเขานะคะว่าแบบทำไมถึงไม่ให้ ไม่ให้แบบเผยแพร่รูปภาพลูกหรือว่าไม่ให้ใครมา เยี่ยมอย่างนี้นะคะ เหมือนเป็นการปกป้องตัวแม่และเด็กนะคะให้แบบพ้นจากสิ่งชั่วร้ายนะคะแบบว่าอิทธิพลในเรื่องของสิ่งไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะจะได้ไม่มาใกล้ตัวเด็กอะค่ะ ข้อ 13 นะคะนั่นก็คือเรื่องของผลทับทิมนะคะลูกทับทิมเนี่ยแหละใครมาตุรกีน่าจะสังเกตได้นะว่าจะมีแบบว่าพ่อค้าเขาทำน้ำผลไม้นะคะซึ่งส่วนใหญ่จะมีผลทับทิมแล้วก็ผลส้มนะคะที่นี่เขาจะมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ ลูกทับทิมนะคะส่วนใหญ่คนตุรกีเขาจะปลูกต้นทับทิมไว้แทบจะทุกบ้านเลยนะคะก็จะมีต้นทับทิมกับต้นมะนาวนะคะก็แถวบ้านบิ่มเนี่ยก็แทบจะทุกหลังเลยจะมีต้นทับทิมนะคะเขามีความเชื่อว่าลูกทับทิมนะคะจะเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีค่ะถ้าใครมีไว้ติดบ้านเนาะปลูกต้นทับทิมหรือว่ามี เหมือนเครื่องประดับที่เป็นผลทับทิมนะคะก็คือจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความโชคดีนะคะเป็นสัญลักษณ์ในการนำโชคลาภนะคะนำโชคดีเข้ามาในบ้านนะคะเขาก็จะมีพวกผลทับทิมเก็บไว้นะคะก็ไม่ว่าจะเป็นผลสดหรือว่าแบบเครื่องประดับนะคะก็จะมีไว้ติดบ้านนะ ข้อต่อมานะคะนั่นก็คือเรื่องของคนตุรกีกับขนมปังนะคะนอกจากขนมปังจะเป็นอาหารหลักของชาวตุรกีแล้วนะคะกินแทบจะทุกมื้อเลยเนาะก็จะมีขนมปังนะคะ คนตุรกีเนี่ยเขาก็มีความเชื่อว่าขนมปังเนี่ยเป็นอาหารศักดิ์สิทธิ์นะคะซึ่งเขาจะไม่กินทิ้งกินขว้างเลยนะคะเขาจะให้ความสำคัญกับขนมปังมากเลยเนาะแล้วก็เหมือนถ้าหล่นกับพื้นหรือว่าถ้าโยนทิ้งหรือว่าเล่นขนมปังแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะค่อนข้างจะแบบซีเรียสเรื่องนี้มากนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่ากินไม่หมดแบบนี้เนาะเขาก็จะไม่ทิ้งนะคะเขาก็จะเอาไปให้นกกินนะคะหรือว่าเอาไปเป็นอาหารให้แมวให้สัตว์แบบนี้ให้เกิดประโยชน์นะคะจะไม่ทิ้งขนมปังเด็ดขาดเลยค่ะก็น่าจะเหมือนบ้านเรานะคะที่ถือเรื่องข้าวเนาะไม่กินทิ้งกินขว้างก็กินให้หมดทุกเม็ดอะไรแบบนี้เนาะน่าจะคล้ายๆกันนะคะ ที่ 15 นะคะข้อนี้ก็จะเป็นเหมือนวัฒนธรรมความเชื่อในเรื่องของการนั่งรับประทานอาหารนะคะคนตุรกีเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญมากในเรื่องของนั่งทานข้าวนั่งกินข้าวแล้วห้ามไขว่เท้าหรือว่าไขว่ห้างนะคะจะไม่นั่งแบบนี้เด็ดขาดก็จะนั่งสุภาพนะคะเขามีความเชื่อว่าเพราะเป็นการไม่เคารพโต๊ะอาหารนั่นเองนะคะแล้วก็มีความยานแห่งความแบบอดอยากนะคะไม่มีกินอะไรแบบนี้นะคะเขาก็จะเชื่อกันแบบนี้เนาะ ข้อ 16 แล้วนะคะใกล้จะจบแล้วข้อนี้นะคะจะเป็นเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสัญลักษณ์ของความโชคดีของชาวตุรกีนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะอันดับแรกเลยนะคะอันดับหนึ่งเลยก็คือเป็น ดวงตาเทพเจ้านะคะ หรือว่าที่เรารู้จักกันในภาษาอังกฤษก็คือ Evil Eye นะคะ หรือว่าดวงตาปีศาจนั่นเองเนาะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีเลยนะคะ ต้องพกไว้ กับตัวเนาะ ทุกบ้านต้องมีนะคะ สัญลักษณ์นี้ ผลทับทิมนะคะ เท้ากระต่าย เท้าเล็กๆ เท้ากระต่ายนะคะ เขาก็จะเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีนะคะ เกือกม้า อันนี้ก็แปลกเหมือนกัน ก็การนำรองเท้าของเด็กทารกนะคะ มาแขวนมาห้อยไว้ตามรถนะคะ ก็จะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความโชคดีอะค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือเวลาที่เจองูเลื้อยผ่านหน้ารถนะคะ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีนะคะ พูดตรงๆเลยว่าบิ่มไม่ค่อยจะเห็นงูในประเทศตุรกีเลยนะคะทุกคน ไม่รู้ว่ามีงูหรือเปล่านะ แทบจะไม่เคยเห็นเลยนะคะ มาอยู่แบบนานมากแล้วเนาะ บิ่มว่าไทยกับตุรกีเนี่ยมีความเชื่อคล้ายๆกันหลายอย่างมากเลยนะคะ เรื่องของนกอึราดหัวอย่างนี้นะคะ เขาก็มีความเชื่อเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนไทยเราอะจะเชื่อว่ามันจะเป็นโชคร้ายนะคะ ก็คือไม่ให้เดินทาง ไม่ให้ไปไหนมาไหนไกลเนาะ มันจะแบบเจอเรื่องร้ายๆนะคะ แต่ว่าคนตุรกีตรงกันข้ามค่ะ เขาจะเชื่อว่าถ้านกอึราดศีรษะนะคะ อึราดหัวเราเนี่ย มันจะเป็น เรื่องของความโชคดีนะคะ จะเจอโชคลาภ จะมีโชคดีอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นความเชื่อตรงกันข้ามเลยเนาะ โอ้พูดมาจนถึง 17 ข้อแล้วนะคะทุกคน จริงๆแล้วอะความเชื่อในประเทศตุรกีเนี่ย เพื่อเรื่องของลางดีลางร้ายนะคะ มีค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ บิ่มเข้าไปทั้งศึกษาดูใน Google นะคะ แล้วก็จากคนตุรกีนะคะ เขามีเยอะมากเลย คิดว่าวันนี้เพื่อนๆน่าจะได้เห็นวัฒนธรรมเรื่องของความเชื่อนะคะ แล้วก็ลางดีลางร้ายของคนตุรกีนะคะ ก็วันนี้พอหอมปากหอมคอ เพื่อนๆคนไหนนะคะ หรือว่าสะใภ้ตุรกีท่านไหนเนาะ มีเรื่องความเชื่อหรือว่าเรื่องลางดีลางร้ายนะคะ ก็สามารถมาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ วันนี้บิ่มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ